สวัสดีครับผมตอนนี้แอดกลับมาอยู่บ้านยายฝันแม่นนะเนาะครับท่านผู้ชม ที่มาตามเลขยายฝันแม่นเนาะครับเนาะ ท่านใดเขามารับส้มเพชรพารวยแล้วก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เขามารับส้ม เลขยายงวดที่แล้วยายกับฝันว่า ศูนย์ให้ผัวเนาะครับเนาะ ผัวเราก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะครับเนาะเราก็ตีเป็นเลข สี่ศูนย์เก้าศูนย์เนาะครับท่านผู้ชมเลขก็เข้า เก้าศูนย์เต็มๆเนาะครับท่านผู้ชมนี่เนาะครับเนาะงวดที่แล้วเลขยาย งวดวันที่สิบหกกันยาเนาะครับเนาะ เลขก็เข้าเก้าศูนย์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวงวดวันที่หนึ่งตุลาไม่ตามกันต่อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ จะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะ ท่านใดบ่มักก็ผ่านได้เนาะครับเลข เอาไป ตัวเลขความฝันของยายฝันเนาะครับเนาะ โอ้ อันฝันแล้วบ่แม่
โอ้ยกูฝันกูก็บ่ทันได้มั่นใจปานใดดอกฝัน
โอ้ยมันใกล้แล้วเด้มื้อนี้มื้อนี้ก็มื้อนี้ยี่ยี่สิบสี่ มื้อนี้ยี่สิบสี่แล้ว
แต่ว่ากวนแต่ว่าฝันพอเขาเข้านี่ก็กูว่าอั่น กูฝันเห็นตัวนางเปาะ ตัวนางเปาะบ้านบงแหม
โอ้ฝันเห็นอันฝันเห็นตัวนาง
เออฝันเห็นตัวนางเปาะหั่นล่ะบาดนี้เลาโลดอั่น สิแต่งงานว่าซั่นเลาโลด
โอ้
สิแต่งงานใหม่ว่าซั่น แต่งงานใหม่บักผู้บ่าวโลด อั่นผู้บ่าวโลดมามาไปหาเพิ่นนั่นน่ะไปหาเพิ่นว่าสิมันสิเอากันบัดมัน ตัวนางเปาะว่าอั่น อั่นยายสุพีว่าซั่นเจ้าสิให้ข้อยเอาอยู่บ่กับบักอันนี้ว่าซั่น เอ้าสิเอามันเฮ็ดหยังล่ะว่าแบบนี้เฒ่าสิตายแล้วผัว ตายแต่โดนหลายปีแล้วยังสิมาเอาผัวใหม่อีกอยู่บ่เลยว่าเห็นตัวนางเปาะว่า
อืม
เพิ่นว่าเอ้าบ่เอาจั่งใดมันสิมาเอามันสิมาแต่งข้อยเดะว่าซั่นมันสิมาแต่งข้อยว่าซั่นมันสิแต่งหลายปานใดเดี๋ยวนี้ว่าซั่น แต่งแปดหมื่นว่าซั่น
แปดหมื่นติ
เออ แต่งแปดหมื่นว่าซั่นอั่นเอ้า เจ้าสิอั่น เอาปานนั้นบ่ว่าซั่นสิเอาแปดหมื่นปานบ่ซั่นเดะ บาดนี้บักอันหนึ่งก็มานี่บาดนี้ว่ามันสิแต่งแล้วเราก็สิจัดงานจัดการแล้วอยู่เรือนเราสิจัดงานแล้วว่าซั่น บาดบักหนึ่งมาท่าอยู่เรือนบาดนี้บักอันหนึ่งมาหามาหาตัวนางเปาะมันมันมีสองคนเดะ
โอ้มีผู้ชายสองคนบ่ล่ะ
สองคน
อันที่มาเอาเพิ่น
เออบาดนี้บักอันหนึ่งลงมาท่าอยู่เรือนว่าซั่น
โอ้
อันยายว่าซั่น อันเจ้าสิให้อั่นตัวนางอั่น เอาผัวอีหลีบ่ว่าซั่น ก็เอาตั่วเขามาขอกันเดะเขามาสิมาแต่งกันแล้วเดะว่าซั่น โอ้ยยายว่าซั่น ให้เอากับข้อยซะว่าซั่นเดะบักอันนี้ว่า
อืม
บักผู้ที่สองเดะนี่
ผู้ที่สองติ
เออให้เอากับข้อยซะว่าซั่น อั่น โตสิแต่งเลาได้หลายปานใดว่าซั้น ข้อยสิเอานำข้าวสองกระสอบข้อยบ่แต่งเดะข้อยสิเอาข้าว
เข้า
สองกระสอบ
เข้าสองกระสอบ
ข้าวเปียกข้าวเปียกข้าวเปียกสอบปานเดะบ่ได้เอาสอบอันนั้นบ่ได้เอาสอบปุ๋ยเดะว่าซั้นข้อยสิเอาข้าว
อืมสอง เออ เกี่ยวสองสอบ
เออสิเอาเปียกข้าวเปียกนั่นสองกระสอบว่าซั้นเจ้าสิหาให้ข้อยได้บ่ว่าซั้นโอ้ยยามนี้มันสิหาไสล่ะข้าวเปียกเลยว่าจั่งซี้
อืม
มีแต่ข้าวสารแล้วกูสิสีข้าวสารแหล้วให้สองสอบเลยว่าจั่งซี้ว่า อั่นบักอันนี้เลยว่า โอ้ยบ่บ่ซั้นยายข้อยสิเอาข้าวเปียกจั่งใดเจ้าก็หาข้าวเปียกมาให้ข้อยว่าซั้นข้อยสิเอาเลาแต่ว่าข้อยบ่แต่งเด้อข้อยสิแต่งให้เจ้าแต่งข้อยข้าวเปียกสองสอบมันว่าจั่งซี้
อืม
บาดนี้กำลังสิไปหาข้าวให้มันเดะบัดนี้หาข้าวใส่สอบให้มันนั่นน่ะข้าวเปียกนั่นน่ะสิเทข้าวใส่สอบมันหูเมียพอดีแหมว่าเลขมีแปด
แปด แปดหยังแปดศูนย์บ่
บ่
มันดอกแปด
บ่มีศูนย์เออ
โอ้เลขบ่มีศูนย์นั่นบ่
บ่บ่มีศูนย์
โอ้เลขบ่มีศูนย์
แปดนี่กูว่ามันสิเป็นมันสิเป็นแปดแปดแปดบ่มันสิมันสิเต็มเป็นแปดแปดห้านี่ล่ะนี่ล่ะกูมันมั่นใจจั่งซี้เออ
ผู้ชายเนาะ อ๋อแปดห้า
เออมั่นใจว่ามันสิมี
แปดห้าแปดห้า
เออ
แปดห้าติ
เออ
อันสองอันเด้เข้าสองสอบนั่นเด้
เขาสองสองจั่งว่ามันสิเป็นแปดสองมันเป็นซั้น
แปดสองแปดห้า
เออแปดสองแปดห้าแปดสาม
อืมเพราะว่าผู้
นี่ล่ะสามคนผู้ชายสองคน
เพราะว่า ผู้ชายสองคน
ผู้หญิงผู้หนึ่งมันก็เป็นสามมันสิเป็นแปดสามแปดนี่ล่ะกูคิดสงสัยอยู่ว่า
เอาคือขี้หลายทั้งแปดสาม
ฮะ
แปดสามมาจากแปดสามมาจากไส
จั่งว่านี่ แปดสามมันก็สามคนนี่แหล้วล่ะสามคนมันสิเอากันนี่ทั้งสองทั้งสาม้
โอ อันผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
เออผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งเหรอก็เลยว่าเอ้ามันสิเป็นเอ๊ะจั่งใดก็มีแปดงวดนี้เด้อมั่นใจว่ามีแปด
อืม แปดสอง
อืมตู้นำเกาะก็เป็นแปดแล้วนี่ว่าข้าวเปียกนี่ก็เป็นแปดแล้วกูว่า
อืม แปดโอ้เขาเปียกเป็นแปด
อืม
แปดสองแปดสามติ
อืมนี่ล่ะ
แปดสองแปดสามแปดห้า
เออสามอย่างเนี่ยกูว่าสิ
โอ้สามตัวนี่
เออ
อืม
ในใจกูว่ากูคิดคิดแต่ว่าตุนางมันสิเป็นหนึ่งบ่ตุนางมันสิเป็นหนึ่งบ่
อืม ไอ้ ผู้เฒ่าคือสิเป็นหนึ่ง
จักแหล้วมันชื่อว่าตัวนางเลยตัวตัวนางนางเปาะแหมนางเปาะแปดหนึ่งบ่ซั้นกูว่าคิดในใจกูว่าเอ้ากูฝันคือบ่ฝันเห็นเลาจักเที่ยบ่ฝันเห็นกันจักเที่ยว่าบ่ไปพ้อกันบ่ฝันเห็นจักเที่ย
อืม หยังคือฝันเกี่ยวเราติ
จักไปฝันเกี่ยวเลาว่าเลาสิแต่งงานบัดนี้แหมเลาก็มาขออยู่ว่าอั่นยายสุพีสิเอาเจ้าสิให้ข้อยเอาอยู่บ่กับเขาเจ้าว่าซั้นเราสิแต่งมึงหลายปานใดเดี๋ยวว่าซั้นแปดหมื่นว่าซั้น
อืม
แต่ว่าเลขบ่มีศูนย์ดอกมีศูนย์บ่
โอ้เลข
บ่ศูนย์บ่ศูนย์ให้ไผ
อะอันเพราะว่าอันงวดนี้บ่ได้ศูนย์ให้ไผ
บ่บ่มีบ่ศูนย์
อ๋อศูนย์บ่มี
อืมบ่มีศูนย์
บ่คืองวดมื้อหนึ่งอะเนาะ
เออ
งวดมื้อหนึ่งอะฝัน งวดมื้อหนึ่งฝันให้อัน
ศูนย์เออ
อันไฟอันไฟให้พ่อท่านเนาะ
ฝันว่าฝันเห็น เออ
ฝันให้ผู้เสียชีวิตน่ะ
เออฝันให้ผู้เพิ่นตายเนาะ
เออ
เพราะมึงว่าเป็นเก่าอีเนาะเมื่อเมื่อวดบางหันเนาะ
ก็เก้าก็ก็เก้าศูนย์นั่นเด้
เออ เออ แล้วว่าเก้าศูนย์น่ะมันฝันว่าเห็นผู้ตายตายผู้เฒ่ามันก็เป็นเก่า
เป็นเก้าแล้วก็เก้าศูนย์
เราก็มากับประตูบุญศรีซ้ำ แต่ว่างวดนี้ตัวนางเปาะฝันเห็นนางเปาะนี่เราเป็นจังได เราสิถือเลขบ่
เป็นสองแปดห้าบ่รึจั่งใด
ฮะ ไอ้ว่ากูว่าจังซั่น เอาผัวสองคนเราสิตกลงเอาทั้งสองอยู่นี่บักอันที่เขาเอาข้าวเปียกสองกระสอบนั่น ก็สิเอาสิหาให้มันคักๆนั่นล่ะข้าวเปียกสองกระสอบ
อืม
ผู้ชายก็เป็นห้า
เออ ข้าวเปียกนั่นสองกระสอบนั่นว่าเอามาให้เต็มเลยข้าวเปียกสองกระสอบหายไม่ข่อยกระสอบเต็มเลยว่าซั่น
ข้าวเปียก
มันกระสอบมันกระสอบปุ๋ยเงาดิสอบปาน
อืม
มันสิเอากระสอบปานพุ่นน่ะโอ้ยกระสอบปานยังหายากก็ว่าอยู่ มีแต่อยู่เมืองเลยมันเขาบ่รู้จักกระสอบปานได้ว่าแต่จังซี่นะ
อืม ผู้ชายก็หาเข้าสองกระสอบหาสองก็บ่บ่ได้แม่นบ่ ตีไปบ่ได้แม่นบ่
บ่
บ่
ต้องมีแปดนี่กูมั่นใจแล้ว
ก็ บ่คือติโอ้มักแปดติ
เออ ว่ามีสิมีแปด
อืมแปด
นี่ก็มันสิเป็นแปดแปดไปจังซี่เด้อมันตายเลยเออ
แปดแปดห้าแปด แปดห้าแปดสองเนาะแปดสาม
นี่แหละสิไปคิดไปฝันเบิ่งมันสิจังค่าฝันอีกตามมื้อใกล้มื้อมันมันฝันอีก ใกล้มื้อมัน จะไปหาหาข้าวเปียกเขาเลย
มาสรุปเลขยายฝันแม่นเนาะครับท่านผู้ชม นี่เนาะครับเนาะ ยายฝันยายก็ตีได้แปดห้า แปดสอง แปดสามเนาะครับท่านผู้ชม ฝากไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะมักก็ตามบ่มักก็ผ่านได้แล้วครับเด้อ ไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็ได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ให้ท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆนะครับเด้อโชคมาสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ ที่เขามารับชมคลิปนี้เนาะครับเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ